ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขาอันเงียบสงบ มีเศรษฐีผู้ร่ำรวยอยู่หลังรั้วไม้ใหญ่ และมีชายยาจกผู้อดอยากอยู่เพียงอีกฟากของถนนเดียวกัน หนึ่งคนมีทุกสิ่งที่โลกมอบให้ แต่อีกคนมีเพียงรอยยิ้ม และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ไม่มีใครรู้เลยว่า การให้เพียงครั้งเดียว จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล วันหนึ่ง เศรษฐีผู้นั้นมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นยาจกคนนั้นนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ใช้มือสั่นๆ ฉีกขนมปังแห้งครึ่งก้อน แบ่งให้เด็กกำพร้าอีกคนหนึ่ง เศรษฐีจ้องอยู่นาน ในใจเขาเกิดคำถาม คนที่แทบไม่มีอะไรเลย ยังรู้จักแบ่งปันได้อย่างนั้นหรือ เขาหันกลับไปมองข้าวของมากมายรอบตัว และหัวใจของเขาก็เหมือนจะหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้ามีมากมาย แต่ไม่เคยให้ใครเลยสินะ วันต่อมาเศรษฐีให้คนใช้จัดอาหารและเงินทองจำนวนหนึ่ง แล้วเดินไปหายาจกด้วยตนเอง เขายื่นถุงทองให้ พร้อมพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าช่างมีน้ำใจนะ ข้าอยากตอบแทนสิ่งที่เจ้ามอบให้เด็กเมื่อวานนี้ แต่ยาจกกลับส่ายหน้าเบาๆ พร้อมยกมือไหว้ ท่านเศรษฐี เงินทองของท่านมีค่า แต่การให้จากใจนั้นมีค่ามากกว่า วันนี้ข้าอยากให้ท่านได้รู้จักความสุขจากการให้ด้วยตัวของท่านเอง คำพูดนั้นทำให้เศรษฐีเงียบไปนาน ในคืนนั้น เขาแทบนอนไม่หลับ เขาคิดถึงผู้คนในหมู่บ้าน เด็กหิวโซ ชายชราที่เดินไม่ไหว หญิงแม่ลูกอ่อนที่ไม่มีอาหาร วันรุ่งขึ้น เขาจึงเปิดประตูบ้าน และยื่นข้าวสาร ผลไม้ และน้ำสะอาดให้กับผู้คน ครั้งแรกในชีวิต เขาได้เห็นรอยยิ้มจากหัวใจของผู้อื่น และครั้งแรกที่หัวใจของเขาเบากว่าที่เคยเป็น เวลาผ่านไปหลายเดือน เศรษฐีเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาสร้างศาลาให้คนจนพักอาศัย เปิดโรงทานให้คนหิวได้อิ่มท้อง ส่วนยาจกก็ยังคงเดินแจกยิ้ม และแบ่งปันให้เด็กๆ เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เดินเพียงลำพัง เพราะเศรษฐีเดินเคียงข้างไปด้วย ทั้งคู่ต่างรู้ดีแล้วว่า การให้ที่แท้จริง ไม่ได้วัดด้วยจำนวนทรัพย์สิน แต่เกิดจากหัวใจที่อยากแบ่งปัน บางครั้ง คนที่มีมากที่สุด อาจเป็นคนที่ให้ได้น้อยที่สุด และบางครั้ง คนที่ไม่มีอะไรเลย กลับให้ได้มากกว่าที่เราคิด หากวันนี้เราเลือกให้แม้เพียงสิ่งเล็กน้อย โลกใบนี้ก็จะสว่างขึ้นอีกนิดหนึ่งเสมอ